สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ สามารถเปิดมาฟังได้ตลอดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย Wheel of Fortune เก้าเหรียญนะคะ อ่า แล้วก็เป็นไพ่ใบพิเศษ เจ็ดไม้เท้า ห้าถ้วย Ace of Cups แปดเหรียญ สิบไม้ อ่า สิบไม้เท้านะคะ สองเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Justice มาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะนะที่มันจะหมุนเวียนมาหาคุณอีกครั้ง นั่นหมายความว่านะหากตอนนี้คุณกำลังเจออุปสรรคปัญหานะอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาทั้งหลาย มันก็จะกำลังมาลายหายไปแล้วนะ หรือชีวิตจากที่แย่ๆอยู่มันก็พลิกกลับดีขึ้นนะ เราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะนะก็ขอให้เชื่อว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่ไปทั้งชีวิตนะก็ต้องมีแย่มีดีสลับกันไปนะยามที่ชีวิตเราขึ้นนะคะ เราก็อย่าเหลิงนะ เราก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท หรือถ้าชีวิตมันดูตกต่ำเราก็อย่าท้อนะคะ เพราะมันอาจจะแค่ย่อตัวนะเพื่อที่จะทะยานขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะชีวิตของคนเรามันก็มีขึ้นมีลงสลับกันไปนะแต่เชื่อเลยว่าถ้าเรามีความเพียรพยายามนะมีความขยันหมั่นเพียรไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะคุณก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ทุกครั้งนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย ชีวิตของคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่ดินคอนโดที่อยู่อาศัยต่างๆบางท่านอาจจะมีแผนซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะคะซื้อบ้านซื้อคอนโดใหม่หรือถ้าใครมีนะคะก็อาจจะประกาศขายนะประกาศเช่าก็ได้ถ้าขายก็จะขายได้นะหรือถ้าประกาศเช่าก็จะมีคนมาเช่ามีโอกาสที่จะได้เงินจากอสังหานะคะหรือคุณอาจจะทำงานทางด้านนี้ก็ได้นะเป็น ในหน้านะคะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหา สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะก็จะ ประสบความสำเร็จมีความโดดเด่นที่ดีมากๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวเองนะอาจจะได้มาในรูปแบบของเงินก้อนโตหรือได้มาในรูปแบบของ มรดกตกทอดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยหรือคุณอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะได้ทรัพย์สินที่มันเหมือนอมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดีมากๆนะคะสิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินนะคะเนี่ยมีไพ่เงินต่อท้าย Wheel of Fortune เลยนั่นก็หมายความว่านะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ตอนนี้นะคะนะหาเงินยากเหลือเกินนะชีวิตติดขัดนะการเงินมีปัญหานับจากนี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะค่อยๆฟื้นตัวคลี่คลายในทางที่มันจะทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะสามารถหาเงินได้มากขึ้นหรือถ้ามีปัญหาเรื่องของหนี้สินก็สามารถเคลียร์เจรจาต่อรองมีการประนีประนอมกันมีการอารุ่มอร่วยกันนะคะหรือคุณสามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้นั่นเองนะคะนะเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวนะไพ่สื่อว่าโอเคว่าคุณหาเงินเก่งนะมีเงินเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ใช้เก่งด้วยนะคะนะต้องระมัดระวังได้เงินมาก็วางแผนให้ดีนะส่วนนี้เอาไว้ใช้ส่วนนี้เอาไว้ลงทุนนะคะนะส่วนนี้เอาไว้เก็บเพื่ออนาคตนะก็ต้องแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วนเราก็จะได้เห็นชัดเจนว่าเงินมันหายไปไหนนะคะนะบางคนไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายเงินเลยเงินมานี่แป๊บเดียวหายหมดแล้วก็ไม่รู้ได้ว่ามันหายไปไหนนะคะถ้าเราวางแผนการเงินให้ดีเป็นระบบระเบียบมากขึ้นเราก็จะรู้นะว่าเงินมันไปยังไงนะมันไปอยู่ที่ตรงไหนนะคะนะก็วางแผนการเงินให้ดีด้วยเป็นราศีที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีมากๆนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเราช่วยเหลือเรานะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะคะที่คอยช่วยเหลือเรื่องงาน support เรานะคอยผลักดันให้เรามีผลงานที่ดีคือนอกจากเราจะมีความเพียรพยายามมีความขยันแล้วนะเราก็ต้องได้รับแรง support ที่ดีด้วยมันจะทำให้ชีวิตการทำงานมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะใจดีกับคุณมากขึ้นนะคะใครทำดีกับเราไว้นะเราก็ควรจะทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะความกตัญญูนี่แหละที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะหรือถ้าเจอปัญหามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราหลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้แล้วก็จะผ่านพ้นนะเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้ดีมากๆเลยนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องอ่าวิ่งเต้นนะหรือ อาจจะมีไฟ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะคุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำให้สำเร็จหรือได้รับภารกิจหน้าที่ที่มันยากขึ้นท้าทายมากขึ้นจนทำให้คุณต้องพัฒนาตัวเองนะต้องอาอยู่นิ่งไม่ได้นะคะต้องอาต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะถึงจะคว้าความสำเร็จมาให้เกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะมีงานทำเยอะนะคะเนี่ยสิบไม้เท้านะต้องแบกรับภาระหน้าที่มากมายนะทั้งเรื่องงานเรื่องของครอบครัวต่างๆนะมันอ้อมันก็อาจจะมีความท้อนะความกดดันเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ก็ขอให้สู้ๆนะเข้มแข็งเข้าไว้คือเราเหนื่อยตอนเนี้ยเพื่อความสุขสบายในภายภาคหน้าเราไม่เหนื่อยตอนนี้นะภายในอนาคตเราก็ต้องเหนื่อยอยู่ดีนะคะเนี่ยเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าเพื่ออนาคตก็จะเกิดความสุขแล้วก็มีความสุขสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะนะทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดไม่มีที่ไหนที่มันทำงานแล้วไม่เหนื่อยนะคะทุกคนก็ต้องทำงานเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นนะเราก็ต้องพยายามสู้ๆนะคะนะเชื่อเลยว่าคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จนะมาให้กับตัวคุณได้นะเป็นช่วงนาทีทองของคนขยันด้วยนะคะเนี่ยเหมือนมันอ่ามันเหมือนกับว่าจังหวะชีวิตที่ดีนะได้บังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะก็ขอให้เร่งทำเร่งสร้างนะเร่งขยันเข้าไว้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะช่วงนี้ช่วงทำเงินของคุณเลยนะคะถ้าคุณมีความสามารถ มีทักษะในเรื่องที่มันเป็นทางด้านวิชาชีพนะคะอาจจะเป็นช่างที่ผลิตผลงานอาจจะเป็นช่างเสริมสวยนะคะช่างออกแบบนะหรือใช้เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดใช้จินตนาการต่างๆผลงานของคุณนะก็จะ สร้างชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะคะนะถือว่าจะมีชื่อเสียงนะในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะหรือบางท่านอาจจะต้องไปทำงานในลักษณะเดิมๆก็ได้นะหรือคุณอาจจะถูกดึงตัวไปช่วยงานในแผนกอื่นนะคะพอจบโปรเจกต์แล้วก็กลับมาทำงานเก่าที่เราเคยทำก็ได้หรือได้ไปสะสางงานเดิมๆที่มัน ยังคาราคาซังอยู่นะคะไปฟื้นฟูนะไปแก้ไขให้ สิ่งที่มันเป็นปัญหานั้นนะจบสิ้นลงไปได้นะคะนะมีการหมุนเวียนไปทำอะไรเดิมๆที่มันจะก่อเกิดความสำเร็จขึ้นหรืออาจจะหมายถึงการได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆก็ได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่านะหรือคนที่เรารู้จักหรืออาจจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะคะจากในอดีตก็เป็นไปได้ทั้งนั้นหรือถ้าหมายถึงเรื่องของความรักก็อาจจะ มีลมพัดหวนนะคะนะหรือแฟนเก่าคนที่เคยคุยเก่าๆก็อาจจะหวนคืนกลับมาให้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเรื่องของความรักก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควรนะคะคนโสดก็มีโอกาสที่จะหายโสดนะมีทั้งคนใหม่ๆคนเก่าๆที่จะเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกดีนะคะแต่เราก็ต้องสแกนคนให้ดีด้วยนะอย่าใจร้อนกับเรื่องของความรัก ค่อยๆดูกันไปนะเดี๋ยวก็จะทำให้คุณได้รู้นะว่าใครคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะส่วนคนมีคู่ก็มีความสุขดีมากนะคู่ไหนที่แต่งงานกันมานานแล้วนะคะวางแผนที่จะมีลูกมีบุตรก็จะมีหรือถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะก็อาจจะพากันไปจดทะเบียนสมรสทำให้เป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบเพิ่มมากขึ้นนะคุณสองคนเริ่มที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันมีเป้าหมายที่เหมือนกันในหลายเรื่องเลยนะคะนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนมีคู่ชาวราศีพิจิกก็จะสามารถสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะก็ถือว่าเกิดความมั่นคงในเรื่องของการทำงานเรื่องการเงินก็มั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆแต่รายได้ส่วนมากของคุณนะเงินทองมันก็มาจากหยาดเหงื่อแรงกายนะคะนะจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีเงินเข้ามานะดังนั้นขยันเข้าไว้นะคะเคยขยันอย่างไรก็ขอให้ขยันอย่างนี้ตลอดไปนะหรือถ้าก่อนหน้านี้เราอาจจะ ไม่ได้มีความพยายามมากพอหรือยังไม่ขยันมากพอนะไพ่สื่อให้เราอาจจะต้องเพิ่มความพยายามเพิ่มความขยันเข้าไปอีกนิดนึงนะคะแล้วความสำเร็จมากมายก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะได้ดิบได้ดีจากน้ำพักน้ำแรงและก็ความสามารถของตัวคุณนั่นเองนะคะสิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะก็คืออาการได้รับความยุติธรรมนะคะหากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะถูกใส่ร้ายว่าความในเรื่องที่เราไม่ได้เป็นคนทำนะความจริงบางอย่างก็จะปรากฏคุณสามารถพิสูจน์ความ พิสูจน์ตัวคุณได้นะคะไม่ว่าคุณจะถูกใส่ร้ายในเรื่องอะไรนะคะคุณก็จะสามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้นะทุกคนจะยอมรับในตัวคุณมากขึ้นหรือถ้าใครมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำผิดเราก็จะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนนะคะนะหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆก็อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะเดี๋ยวมันจะสร้างความเดือดร้อนกับตัวคุณได้ชีวิตคุณมันกำลัง เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะกำลังพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าถ้าเราเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีไปนะคะนะมันก็เหมือนจะลดทอนนะสิ่งดีๆมากมายไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นนะกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะรับรองเลยว่านะรางวัลแห่งความ ขยันนะคะ รางวัลแห่งความเพียรพยายามก็จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับคุณก็รับฟังนะคะ อย่างมีสติอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงินนะ คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้จงบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ